ท่ามกลางแสงแดดแผดจ้าและยวดยานพาหนะที่ติดกันแน่นขนาดเป็นแพในชั่วโมงเร่งด่วนของวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ในบริเวณถนนสุขุมวิทหน้าสถานีตรวจอากาศกรมอุตุนิยมวิทยา รถใหญ่ไม่สามารถกระดิกได้เลยมีเพียงมอเตอร์ไซค์คันเล็กคันน้อยที่ซอกแซกลัดเลาะไปตามซอกตามซอยได้และทันใดนั้นเองก็มีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งลัดเลาะซอกแซกมาเหมือนมอเตอร์ไซค์คันอื่นๆแต่ที่แตกต่างไปก็คือเมื่อไปถึงรถเก๋งคันงามคันหนึ่งชายที่นั่งซ้อนท้ายก็ควักอาวุธปืนออกมาจากซอกเอวก่อนที่จะจ่อยิงเข้าใส่กระจกด้านหลังคนขับหลายนัดเสียงปืนที่ดังแข่งกับเสียงยวดยานพาหนะสร้างความตระหนกตกใจให้แก่ผู้คนที่สัญจรไปมาในบริเวณนั้นแต่กว่าที่ผู้คนจะตั้งสติได้สองมือปืนที่กระทำการอุกอาจท่ามกลางสายตาประชาชนนับร้อยก็เพ่นหนีไปได้อย่างลอยนวล ในเวลาต่อมาจึงทราบชื่อชายที่ได้รับบาดเจ็บและต่อมาเสียชีวิตทั้งสองคนที่อยู่ในรถคือ นายยะยามหามัดคนขับรถ และชายที่นั่งอยู่บริเวณเบาะด้านหลังก็คือ นายไกรลาศวิญญรัตน์เสี่ยใหญ่เจ้าของโรงงานซอสตราภูเขาทอง เรื่องราวจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง หลังเกิดเหตุอุกอาจกลางเมืองขึ้นอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมายทีมงานจากกองบังคับการสืบสวนนครบาลใต้ได้เข้ามารับงานและใช้เวลาอยู่เดือนเศษๆก่อนที่จะคลี่คลายคดีนี้ได้อย่างหมดจด เมื่อเวลา หกนาฬิกาของวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ทีมงานคลี่คลายคดีฆ่านายไกรลาศวิญญรัตน์ผู้จัดการบริษัทซอตราภูเขาทองก็ได้ลุกคืบก้าวแรกด้วยการจับกุมตัวนายศิรินโลกนิมิตยามรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านปัญญาหมู่บ้านที่ผู้เสียชีวิตอยู่อาศัยนั่นเองนำมาสอบสวนเนื่องจากสืบทราบจนแน่ชัดแล้วว่า นายศิรินนั้นเป็นคนขับรถจักรยานยนต์พามือปืนที่ไปยิงนายไกรลาศ หลังจากเค้นสอบอยู่ไม่นานนายศิรินโลกนิมิตผู้ต้องหาคนแรกก็ยอมรับสารภาพและยังยอมรับว่ามือปืนก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นน้องชายของตนเองนั่นเองส่วนผู้จ้างวานฆ่านั้นเป็นหญิงและเป็นญาติสนิทเป็นพี่น้องของเจ้าของโรงงานซอตราภูเขาทองนั่นเองด้วย และท้ายที่สุดข้อมูลที่ออกมาจากปากของคนร้ายรายสำคัญก็คือผู้จ้างวานฆ่านั้นเป็นหญิงเป็นญาติสนิทของพี่น้องเจ้าของโรงงานซอสตราภูเขาทองนั่นเอง ระหว่างที่ตำรวจทีมสอบสวนพยายามสอบปากคำนายศิรินทร์พันตำรวจโทวิสัยสุวรรณสอนรองผู้กำกับการสืบสวนนครบาลใต้พันตำรวจตรีประมวลศักดิ์ศรีสมบูรณ์สารวัตรแผนกห้ากองกำกับการสืบสวนนครบาลใต้ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจขึ้นรถมุ่งหน้าติดตามไล่ล่าตัวมือปืนที่เป็นน้องชายของนายศิรินทร์ที่จังหวัดชุมพรตามที่นายศิรินทร์ได้แจ้งไว้แต่รายงานกลับมาในตอนเย็นวันเดียวกันว่าคว้าน้ำเหลว ส่วนอีกสายหนึ่งนั้นพันตำรวจโทเติมศักดิ์จามอนกุลรองผู้กำกับการสืบสวนนครบาลใต้ได้คุมเจ้าหน้าที่มุ่งหน้าไปยังจังหวัดนครราชสีมาเพื่อจะจับกลุ่มผู้จ้างวานแต่ก็ไม่ได้วี่แววเข้าใจว่าน่าจะรู้ตัวหลบหนีไปได้ก่อน นอกจากนี้นอกจากตัวมือปืนผู้จ้างวานเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่แน่ใจว่าจะมีหลักฐานเพียงพอที่จะจับกลุ่มคู่กรณีคนสำคัญของนายไกรลาศผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นสามีของผู้จ้างวานฆ่าได้หรือไม่ด้วย จากคำสารภาพของนายศิรินทร์ซึ่งอ้างว่าได้มีผู้จ้างวานให้ฆ่านายไกรลาศด้วยเงินค่าจ้างกว่า หนึ่งแสน บาทแถมรถจักรยานยนต์ไม่เอี่ยมหนึ่งคันปืนพกสั้นหนึ่งกระบอกโดยในชั้นแรกนั้นนายศิรินทร์จะไปติดต่อมือปืนอาชีพที่คุ้นเคยกันแต่เกิดโลภอยากได้เงินขึ้นมาเองจึงไปขอให้น้องชายตัวเองรับหน้าที่มือปืน และในวันเกิดเหตุเมื่อเห็นนายไกรลาศขับรถออกจากบ้านนายศิรินทร์ซึ่งเตรียมพร้อมอยู่แล้วก็เรียกน้องชายขึ้นซ้อนท้ายขับตามไปทันทีเพื่อจะหาโอกาสยิงกระทั่งเมื่อทำงานสำเร็จก็ให้น้องชายหลบหน้าไปส่วนตนเองนั้นมั่นใจว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจคงสืบมาไม่ถึงแน่จึงกลับมาทำงานเป็นยามรักษาความปลอดภัยอยู่ที่หมู่บ้านปัญญาที่เดิม มีรายงานเบื้องหลังการคลี่คลายคดีนี้ว่าหลังการเสียชีวิตของนายไกรลาศวิญญารัตน์พลตำรวจตรีอมรยุคตนันท์ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกับทีมงานอันประกอบด้วยพันตำรวจเอกธนูหอมหวนรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลใต้พันตำรวจเอกบุญชอบพุ่มวิจิตรผู้กำกับการสืบสวนนครบาลใต้พันตำรวจเอกรังสีทองไกลแสงผู้กำกับการตำรวจนครบาลสองและตำรวจท้องที่สน.บางนาได้ระดมกำลังกันแยกย้ายค้นหาสาเหตุประเด็นขัดแย้งตั้งแต่เรื่องผลประโยชน์ทางการค้าคู่แข่งขันเรื่องการฟ้องร้องที่มีคดีความกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องหมายการค้าลอกเลียนแบบการเงินทั้งภายนอกภายในบริษัทรวมทั้งประเด็นด้านชู้สาวแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตัดไปทีละประเด็นกระทั่งเหลือเด่นชัดประเด็นเดียวก็คือเรื่องความขัดแย้งอย่างรุนแรงในกลุ่มญาติสนิท ตามแนวทางการสืบสวนนั้นพบว่าในกลุ่มเจ้าของบริษัทซอสภูเขาทองนั้นนับตั้งแต่บิดาเสียชีวิตไปนายไกรลาศได้รวมทุนพี่น้องเข้าขยายกิจการกระทั่งกิจการรุ่งเรืองมีทรัพย์สินมูลค่าหลายร้อยล้านบาทเครือข่ายธุรกิจกว้างไกลมีสินค้าหลากหลายประเภทใหญ่โตกว้างขวาง มีญาติสนิทคนหนึ่งขอเข้ามาร่วมลงหุ้นด้วยแต่นายไกรลาศปฏิเสธแต่ก็เจือจานให้ด้วยการให้เป็นเอเย่นจำหน่ายซอสภูเขาทองแต่อย่างไรก็ตามหลังจากญาติสนิทคนนั้นเป็นเอเย่นได้ไม่นานก็มีปัญหาตุกติกเรื่องการเงินตามมาครั้งหลังสุดมีรายงานว่านายไกรลาศได้ยื่นคำขาดให้เคลียร์เรื่องเงินให้เรียบร้อยไม่เช่นนั้นจะตัดออกจากการเป็นเอเย่นเรื่องจึงถึงจุดเดือดรุนแรงน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดชนวนสังหารในครั้งนี้ขึ้น เจ้าหน้าที่ยังสอบพบด้วยว่าก่อนที่แผนการสังหารจะเริ่มต้นขึ้นได้มีการพยายามสร้างสถานการณ์ลวงเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไขว้เขวโดยการที่มีผู้หญิงคนหนึ่งโทรศัพท์เข้าไปฟ้องภรรยาของนายไกรลาศที่บ้านว่าเป็นเมียน้อยของนายไกรลาศและกำลังตั้งครรภ์แต่นายไกรลาศไม่รับผิดชอบขอให้ระวังตัวไว้ด้วยโดยพูดจาด้วยความเครียดแค้นเจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามสอบหารายละเอียดจากผู้เกี่ยวข้องพบว่าน่าจะเป็นเรื่องลวงเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสอบผิดทางเมื่อตัดประเด็นชู้สาวประเด็นนี้ไปได้ก็จะเหลือประเด็นขัดแย้งเพียงประเด็นเดียวก็คือความขัดแย้งในหมู่ญาติสนิทนั่นเอง ในเวลาต่อมามีรายงานว่ามีข่าวดีจากทีมงานเจ้าหน้าที่ตำรวจจากหลายสายที่แยกย้ายกันออกทำงาน โดยสายหนึ่งที่เดินทางไปที่จังหวัดนครราชสีมาเพื่อจะจับกุมตัวผู้จ้างวานนั้นในเบื้องต้นไม่พบตัวผู้จ้างวานแต่ท้ายที่สุดก็สามารถจับกุมตัวผู้จ้างวานได้และปรากฏชื่อในเวลาต่อมาก็คือนางวิมลรัตน์หรืออังซึ่งเป็นภรรยาของนายไกลวันวิญญรัตน์หรือเสี่ยสี่น้องชายของนายไกรลาศผู้เสียชีวิตนั่นเอง ส่วนอีกสายหนึ่งซึ่งเดินทางลงใต้ไปที่จังหวัดชุมพรนั้นก็มีรายงานมาว่าพันตำรวจตรีประมวลศักดิ์ศรีสมบูรณ์สารวัตรแผนกห้ากองกำกับการสืบสวนนครบาลใต้และทีมงานอันประกอบไปด้วยพันตำรวจตรีทรงพรสารพานิชพันตำรวจตรีกฤษดาพันคงชื่นที่วนเวียนอยู่ในเขตจังหวัดชุมพรเพื่อติดตามจับกุมตัวนายโพแก้วโลกนิมิตมือปืนหลังจากพลาดหวังมาหลายจุดกระทั่งในเวลา ห้านาฬิกาเช้ามืดวันที่ สิบสอง กันยายนทีมงานล่ามือปืนฆ่าเสี่ยซอสภูเขาทองก็รายงานมาถึงพันตำรวจเอกธนูหอมหวนรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลใต้ว่าสามารถรวบตัวมือปืนรายนี้ไว้ได้แล้ว และระหว่างที่มีการควบคุมตัวผู้ต้องหาเดินทางเข้ากรุงเทพทีมล่ามือปืนได้รายงานล่วงหน้าไว้ว่าได้คุมตัวผู้ต้องหาไปเอามอเตอร์ไซคันที่ใช้ตามยิงนายไกรลาศไว้แล้วเป็นรถมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อยามาฮ่าสีแดงรุ่น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย ค่อนข้างเก่าส่วนคันที่นายศิรินโลกนิมิตให้ตำรวจยึดเป็นของกลางในเบื้องต้นนั้นเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ได้จากเงินค่าจ้างยิงนายไกรลาศแล้วนำไปซื้อไว้ใช้ส่วนตัวในภายหลัง นอกจากมอเตอร์ไซค์มือปืนยังสารภาพด้วยว่าปืนที่ใช้เป็นขนาดจุดสามห้าเจ็ดแต่วันที่ใช้ยิงนายไกรลาศนั้นบรรจุกระสุนขนาดจุดสามแปดซึ่งใช้แทนกันได้ปืนกระบอกดังกล่าวนั้นนายโพแก้วสารภาพว่าจะพาเจ้าหน้าที่ตำรวจไปเอามาเป็นของกลางพอฝากไว้กับญาติสนิทคนหนึ่งในกรุงเทพ เช้าวันเดียวกันที่กองบังคับการตำรวจนครบาลใต้พันตำรวจเอกธนูหอมหวนได้เร่งงานการสอบสวนพยานและหาหลักฐานโดยมีจุดหมายจะสรุปสำนวนส่งผู้ต้องหาฟ้องศาลให้เสร็จสิ้นภายในเจ็ดวัน พันตำรวจตรีวีรศักดิ์ ณ นครสารวัตรสอบสวนสน.บางนาท้องที่เกิดเหตุได้นำพยานปากสำคัญเป็นหญิงสองคนชายหนึ่งคนมาสอบสวนอีกครั้งหนึ่งพยานเหล่านี้ถูกเก็บตัวไว้ตั้งแต่วันวานเพราะว่าเป็นพยานสำคัญซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนที่รู้เรื่องงานเก็บเอกสารและงานการเงินซึ่งสอดคล้องกับจังหวะที่นางวิมลรัตน์นั้นเบิกจ่ายไปเป็นค่าจ้างค่าใช้จ่ายในการฆ่านายไกรลาศพอดี มีการจ่ายเงินก้อนหนึ่งล่วงหน้าเป็นค่าอุปกรณ์การยิงนายไกรลาศและบังเอิญเงินที่จ่ายนั้นมันผ่านระบบบัญชีเมื่อฆ่ากันเสร็จก็มีการจ่ายกันอีก แปดหมื่น แต่ทุกขั้นตอนก็ผ่านระบบบัญชีอีกตรงตามขั้นตอนตามแผนการฆ่าเรามีพยานบุคคลและพยานเอกสารเรื่องการเงินมาประกบจนเชื่อได้ว่าน่าจะเป็นสำนวนคดีที่เรียบร้อยหมดจดคดีหนึ่งในชีวิตราชการสามสิบปีของผมเลยทีเดียว พันตำรวจเอกธนูหอมหวนรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลใต้ว่าที่ผู้บังคับการตำรวจนครบาลใต้คนต่อไปกล่าว นอกเหนือจากคำชี้แจงของพันตำรวจเอกธนูหอมหวนรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลใต้แล้วยังมีรายงานว่าทีมงานคลี่คลายคดีฆ่าเสี่ยซอสภูเขาทองนับตั้งแต่พลตำรวจตรีอมรยุคตนันท์ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจนครบาลลงมาจนถึงพันตำรวจเอกบุญชอบพุ่มวิจิตรผู้กำกับการสืบสวนนครบาลใต้และนายตำรวจชุดปฏิบัติการอีกหลายนายต่างมีสีหน้ายิ้มแย้มเบิกบานทักทายกันอย่างแจ่มใสไม่มีเค้าของความเคร่งเครียดจากเดือนที่ผ่านมาเลย เพราะว่าคดีนี้ดูท่าว่าน่าจะจับได้ทั้งหมดตั้งแต่มือปืนผู้สมคบและผู้จ้างวานรวมทั้งพยานก็ให้การเป็นประโยชน์อย่างมาก มีรายงานว่ามาถึงตอนนี้จากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสามคนนั้นได้รับการชี้แจงว่านายสิรินและนายโพแก้วสองมือปืนพี่น้องยอมรับสารภาพในขณะที่นางวิมลรัตน์หรือผู้ว่าจ้างยังให้การปฏิเสธรวมทั้งพยายามขอวิ่งเต้นประกันตัวซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นจะไม่ให้ประกันส่วนเสี่ยสี่หรือนายไกลวันวิญญารัตน์สามีนางวิมลรัตน์นั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจยังสอบไปไม่ถึงว่าเกี่ยวข้องในการจ้างฆ่านายไกลลาดพี่ชายด้วยหรือไม่เพราะพยานหลักฐานที่ปรากฏเกี่ยวพันไปถึงตัวนางวิมลรัตน์ผู้เป็นภรรยาเพียงเท่านั้นแต่อย่างไรก็ตามในฐานะที่เป็นคนใกล้ชิดที่สุดคนหนึ่งของผู้ต้องหาก็จะต้องเอาตัวมาสอบปากคำด้วยอยู่แล้ว สำหรับพี่น้องในสกุลวิญญรัตน์สายเลือดเจ้าของโรงงานซอสตราภูเขาทองนั้นมีพี่น้องร่วมท้องเดียวกันทั้งหมดอยู่เจ็ดคนด้วยกันโดยคนโตเป็นชายเสียชีวิตไปก่อนแล้วคนที่สองชื่อนายสุพจน์แยกตัวไปทำธุรกิจปั๊มน้ำมันส่วนคนที่สามคือนายไกลลาดซึ่งถูกเรียกว่าตั้วเสี่ยเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งโรงงานซอสตราภูเขาทองต่อจากบิดา ส่วนคนที่สี่หรือเสี่ยสี่คือนายไกลวันวิญญรัตน์ซึ่งแยกตัวไปทำธุรกิจก่อนที่ในภายหลังจะขอกลับเข้ามาร่วมหุ้นบริษัทซอสภูเขาทองด้วยแต่ก็ถูกปฏิเสธและคนที่ห้าและคนที่หกเป็นหญิงทั้งคู่ส่วนคนที่เจ็ดเป็นชายคือนายปริญญาซึ่งรับภาระเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่โรงงานซอสตราภูเขาทองในปัจจุบันนั่นเอง สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เวลา สิบนาฬิกาที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำสามผู้ต้องหาร่วมฆ่านายไกรลาศวิญญารัตน์เสี่ยเจ้าของโรงงานซอสตราภูเขาทองออกมาโชว์ตัวพร้อมแถลงข่าวกับสื่อมวลชนทั้งหนังสือพิมพ์และทีวีที่ห้องประชุมเล็กกองบัญชาการตำรวจนครบาลโดยมีพลตำรวจโทสำเทา โดยมีพลตำรวจโทสำเนาวิทิตวรการผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเป็นประธานในการแถลงข่าวในครั้งนี้ โดยกลุ่มผู้ต้องหาประกอบด้วยนางวิมลรัตน์หรืออังหรือแดงวิญญรัตน์อายุสามสิบหกปีผู้จ้างวานซึ่งยังเป็นภรรยาของนายไกรวันวิญญรัตน์น้องชายนายไกรลาศผู้เสียชีวิต นายศิรินหรือออสโลกนิมิตอายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นรปภ.หมู่บ้านปัญญาถนนพัฒนาการคนขี่มอเตอร์ไซค์ให้มือปืนและนายโพแก้วหรือแก้วโลกนิมิตอายุยี่สิบสี่ปีน้องชายนายศิรินซึ่งรับหน้าที่เป็นมือปืนเป็นมือสังหาร ปรากฏว่าในระหว่างนั้นผู้สื่อข่าวต่างรุมล้อมถ่ายภาพจนนางวิมลรัตน์เอะอะโวยวายเหวี่ยงป้ายแจ้งชื่อและข้อหาทิ้งลงกับพื้นก่อนจะเรียกร้องให้ตำรวจเอาตัวนางวรรณราตรีวิญญรัตน์ภรรยานายปริญญาวิญญรัตน์น้องชายคนสุดท้องของนายไกรลาศซึ่งเวลานี้ดำรงตำแหน่งผู้จัดการใหญ่ที่ตำรวจกันเอาไว้เป็นพยานมาดำเนินคดีในฐานะตัวการอ้างว่าเป็นผู้รู้เห็นแผนสังหารและอยู่ในฐานะเป็นผู้ติดต่อจ้างวานมือปืนแต่ไม่ได้ผล หลังจากที่ออกฤทธิ์ออกเดชอยู่พักหนึ่งก็ถูกขอร้องให้อยู่ในความสงบจนได้ ส่วนเบื้องหลังของการจับกุมในครั้งนี้นั้นเจ้าหน้าที่เปิดเผยว่าหลังจากที่ทีมงานหลายสายสืบสวนจนทราบสาเหตุแน่ชัดและรู้ตัวกลุ่มผู้ร่วมแผนสังหารจึงได้จัดกำลังประกบตัวไว้หมดทุกคนกระทั่งก่อนลงมือจับกลุ่มเพียงสามวันแจ็คพอตก็แตกเมื่อนางวรรณราตรีซึ่งถูกนางวิมลรัตน์ใช้เป็นเครื่องมือให้ช่วยติดต่อหามือปืนโดยไม่ได้บอกจะให้ไปยิงใครเกิดเกรงกลัวความผิดจึงเข้าหาตำรวจสารภาพเบื้องหลังให้ทราบว่าใครเป็นใครมีบทบาทอย่างไรในแผนสังหารนี้อย่างละเอียดยิบซึ่งเมื่อได้ข้อมูลเจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจสอบก็พบว่าเป็นจริงทั้งหมดอีกทั้งยังพบว่านางวิมลรัตน์เบิกเงินผ่านบัญชีธนาคารจ่ายให้นายศิรินไปสองครั้งโดยครั้งแรกนั้นจ่ายเพื่อจัดซื้อรถและอาวุธปืนส่วนครั้งที่สองเป็นค่าจ้างยิงรวมแล้วสองครั้งเป็นเงินแสนกว่าบาท นอกจากนี้ตำรวจยังตามได้ตัวพยานตามที่นางวรรณราตรีระบุไว้อีกสองคนโดยคนหนึ่งเป็นหญิงสาวที่ถูกนางวิมลรัตน์จ้างให้อ้างตัวว่าเป็นเมียน้อยนายไกรลาศโทรศัพท์ไปขู่นางพรณภาภรรยาของนายไกรลาศว่าจะเอาชีวิตนายไกรลาศสาเหตุเพราะนายไกรลาศทำท้องแล้วไม่ยอมรับเพื่อลวงให้เขวตามแผนที่ได้วางไว้ส่วนอีกคนหนึ่งนั้นเป็นทหารที่ครั้งแรกนั้นนางวิมลรัตน์ไปจ้างด้วยตนเองเพื่อให้มายิงนายไกรลาศโดยค่าจ้าง สองหมื่น บาทแต่พยานผู้นี้ไม่ยอมรับหลังจากนั้นนางวิมลรัตน์จึงได้ไปหลอกใช้นางวรรณราตรีให้หามือปืนอีกต่อหนึ่งซึ่งสุดท้ายก็ได้นายศิรินและนายโพแก้วซึ่งเป็นคนทำงานอยู่ในบริเวณหมู่บ้านมาลงมือตามแผนจนสำเร็จ ในการสอบปากคำต่อหน้าผู้สื่อข่าวทุกสำนักแม้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะลำดับขั้นตอนของแผนสังหารอย่างละเอียดยิบในการแถลงข่าวแต่ทว่าผู้ต้องหาคนสำคัญอย่างนางวิมลรัตน์ก็ยังปากแข็งไม่ยอมรับอยู่ดีตรงกันข้ามกับนายศิรินและนายโพแก้วสองพี่น้องซึ่งยอมรับหมดเปลือกโดยนายศิรินเผยว่าในวันเกิดเหตุนั้นตนขับรถตามรถของนายไกรลาศตั้งแต่ออกจากหมู่บ้านปัญญาเกือบจะสบโอกาสให้นายโพแก้วน้องชายลงมือยิงสองครั้งครั้งแรกที่ปากซอยสิริพจน์ถนนอ่อนนุชและครั้งที่สองที่ปากซอยสุขุมวิทหกสิบสองขณะที่รถของนายไกรลาศนั้นกำลังติดไฟแดงแต่ก็ไม่สามารถทำได้เนื่องจากการจราจรติดขัดเกินไป กระทั่งไปประสบผลสำเร็จในครั้งที่สามขณะที่รถส่วนตัวของนายไกรลาศต้องติดเพราะจราจรติดขัดอย่างหนักที่หน้าสถานีตรวจอากาศอุตุนิยมบางนาซึ่งทำให้เป็นเหตุให้รถมอเตอร์ไซค์ของมือปืนนั้นสามารถลัดเลาะเข้าหารถของนายไกรลาศและหลบหนีไปได้อย่างลอยนวล หลังจากที่ยิงนายไกรลาศและกระสุนพลาดไปถูกนายยะยาโมฮัมหมัดคนขับรถของนายไกรลาศตายไปด้วยทั้งคู่ก็แยกย้ายกันหลบหนีโดยนายศิรินขับรถไปจังหวัดชลบุรีเอาไปซ่อนไว้ที่แห่งหนึ่งแล้วนั่งรถเมล์ย้อนกลับเข้ากรุงเทพก่อนที่วันรุ่งขึ้นก็ขึ้นรถเมล์ไปที่ชลบุรีแล้วขับรถกลับมาก็จะนำไปซ่อนไว้ยังที่แห่งหนึ่ง ส่วนนายโพแก้วผู้เป็นน้องชายนั้นเมื่อแยกกับพี่ชายก็นั่งรถเมล์ไปถึงปากน้ำแล้วข้ามเรือไปฝั่งพระสมุทรเจดีย์เอาปืนกับกระสุนสำรองห้านัดทิ้งล่องสวนหลังวัดพระสมุทรเจดีย์แล้วจับรถต่อไปยังสถานีขนส่งสายใต้มุ่งหน้ากลับบ้านชุมพรในวันนั้นเลย ต่อมาอีกสามวันนายศิรินพี่ชายก็นำรถมอเตอร์ไซคันที่ขับไปยิงจ้างรถบรรทุกไปส่งที่ชุมพรให้และอีกเจ็ดวันให้หลังนายศิรินซึ่งได้ค่าจ้างใหม่ก้อนหนึ่งในตอนท้ายนั้นก็นั่งรถไปที่ชุมพรเพื่อเอาเงินแบ่งให้อีกสามหมื่นและนายศิรินเก็บเอาไว้เองห้าหมื่นแต่เมื่อคิดแล้วมันก็ได้ส่วนแบ่งเท่าๆกันอยู่ดีเพราะว่าสิ่งที่นายโพแก้วได้มาก็คือรถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งนั่นเอง เพราะว่าสิ่งที่นายโพแก้วได้เพิ่มมาก็คือรถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งนั่นเอง หลังจากที่การแถลงข่าวซึ่งใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเศษเจ้าหน้าที่ตำรวจก็แยกตัวนางวิมลรัตน์ไปควบคุมไว้ที่สน.ปทุมวันส่วนนายศิรินและนายโพแก้วสองพี่น้องถูกควบคุมตัวไปทำแผนประทุษกรรมประกอบคำรับสารภาพตอนลงมือยิงนายไกรลาศและนายยะยายังที่เกิดเหตุ จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงให้นายโพแก้วไปชี้จุดที่ทิ้งปืนหลังวัดพระสมุทรเจดีย์เจ้าหน้าที่จ้างชาวบ้านสูบน้ำออกแล้วลงควานหากันจนท้ายที่สุดก็เจอปืนขนาดจุดสามห้าเจ็ดซึ่งถูกขูดลบเลขทะเบียนออกไปในลูกโม่ยังมีปลอกกระสุนคาอยู่หกปลอกส่วนกระสุนอีกห้านัดหาไม่พบ เกี่ยวกับคดีนี้นั้นพันตำรวจเอกธนูหอมหวนรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลใต้ซึ่งเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญในการคลี่คลายและจับกุมตัวผู้ต้องหายืนยันว่าจะสามารถสรุปสำนวนส่งฟ้องได้ไม่เกินสัปดาห์หน้าอย่างแน่นอน กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อทุกนามทุกดวงวิญญาณเพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel